นี่ลำพังรับคนเข้ามาแจ้งความเนี่ย ดีเอสไอจะมีปัญญาอะไร ดีเอสไอทำงานชิ้นนี้ไม่สำเร็จผมฟันธงไว้ตอนนี้ท่านผู้ชมใครเห็นด้วยพูดไปต่อๆไปเราต้องทอนอำนาจ ดี เอส ไอ ท่านผู้ชมครับมันมีข่าวชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะพูด ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยวันอังคารคณะกรรมการกลั่นกรองการรับคดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ มีมติรับ ดิ ไอคอน เป็นคดีพิเศษพร้อมเห็นพ้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในความผิดที่เข้าข่ายพรกกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่ทำไมผมเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ดี เอส ไอ ในช่วงหลังเนี่ยกับปปช.ในช่วงก่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวประธานใหม่เหมือนกัน มีวาระซ้อนเร้นพิเศษซ่อนอยู่มากในขณะที่อดีตประธานปปช.นั้นอาจจะสนิทสนมกับนักการเมืองระดับใหญ่ขาใหญ่อย่างเช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อธิบดี ดี เอส ไอ นั้น พันตำรวจโทหรือพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ ก็เป็นเด็กสร้างหรือเด็กหน้าห้องของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อพูดถึง ดี เอส ไอ แล้วต้องพูดถึงกระทรวงการยุติธรรมเช่นกันว่าในยุคของทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีนั้นกระทรวงยุติธรรมไม่เคยมีความโปร่งใส ทำอะไรมีเงื่อนงำตลอด การแก้ตัวปกป้องทักษิณชินวัตรในการที่ไปพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจนั้นก็พยายามแก้ตัวไปอย่างนั้นอย่างนั้นเองพูดโง่ๆใช้ไม่ได้ปัสสาวะทั้งที่ตัวเองนั้นก็รู้อยู่แก่ใจว่า กระทรวงยุติธรรมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นเป็นคนสั่งการให้กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ให้ดำเนินการเช่นนี้ พอมาถึง ดี เอส ไอ แล้วเนี่ย การที่รับโอนเรื่องมาเนี่ยไม่ผิดเป็นกฎหมาย มีสิทธิ์ในการรับโอนมาแต่คำถามที่ผมเคยตั้งคำถามถามกับ ดี เอส ไอ มานานแล้วหลายคำถามแล้วก็ยังตั้งคำถามเดิมๆอยู่เหมือนเดิม คือผมบอกว่า ดี เอส ไอ ทำงานชิ้นนี้ไม่สำเร็จผมฟันธงไว้ตอนนี้ท่านผู้ชม ผมให้ไม่เกินหกเดือนเพราะหนึ่ง ดี เอส ไอ ไม่มีคน เรื่องนี้เป็นการเรื่องฉ้อโกงประชาชนทั่วประเทศมีผู้ต้องหามีผู้ที่มากล่าวหาเป็นหมื่นคนนี่ลำพัง รับคนเข้ามาแจ้งความเนี่ย ดี เอส ไอ จะมีปัญญาอะไร ไม่เหมือนตำรวจ ตำรวจโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันเขามีคำสั่งให้โรงพักทุกโรงพักทั่วประเทศให้รับแจ้งความคนที่ถูก ดิ ไอคอน ฉ้อโกง แล้วรวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วส่งมาที่สอบสวนกลางแต่ ดี เอส ไอ ไม่มีสาขาประชาชนที่เคยสามารถเดินขึ้นโรงพักในท้องที่ตัวเองแล้วก็ไปแจ้งความได้ วันนี้เนี่ยต้องกลับมาเดินทางมาที่ ดีเอสไอ ส่วนกลางเพื่อแจ้งความท่านผู้ชมครับนี่ยังโชคดีนะที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเป็นคนที่ช่วยเหลือท่านตัดสินใจบอกยังจะใช้โรงพักรับเรื่องอยู่แล้วก็ส่งมาให้ ดีเอสไอ โดยที่ท่านไม่ได้สนใจเลยว่าเป็นอะไรท่านต้องการให้งานมาเดินได้บทบาทของตำรวจในยุคของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นี้เป็นบทบาทที่น่าชื่นชมชมเชยมาก เพราะเราขาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยที่มีความเด็ดขาดความซื่อสัตย์ความเที่ยงตรงและทำงานเป็นเพิ่งจะมีวันนี้เองพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร น่าเสียดายที่เข้ามาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช้าไปและก็จะต้องอยู่ประมาณสองปีท่านผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งที่ ดีเอสไอ เองก็น้ำท่วมปากพูดไม่ออกเพราะ ดีเอสไอ นั่งทับขี้ไปเยอะทับอะไรบ้างอ่ะผมเคยถามมาไง คุณนี่เฮาเลียนอยากจะรับงานโน้นรับงานนี้ จนกระทั่งคนที่เขาสังเกตเขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองเยอะๆเนี่ยคุณเนี่ยเฮาเลียนอยากรับเข้ามา เพราะเขาบอกว่าณวันนี้เนี่ยระหว่างวิ่ง ดี เอส ไอ กับวิ่งสอบสวนกลางเนี่ยวิ่ง ดี เอส ไอ ง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่า แกล้งทำเงินตกเงินหล่นแล้วเดี๋ยวก็ผลการสอบก็จะออกมาอีกแบบหนึ่ง คำถามที่ผมถามต่อว่าแล้วทำไม คดีเก่าๆอย่างเช่นท่านผู้ชมเชื่อป่ะ Forex สาม ดี สิบกว่าปีแล้วจนถึงวันนี้ ยังทำไม่จบเลยท่านผู้ชมการปั่นหุ้นสตาร์คทำให้ผู้ถือหุ้นเสียเสียเสียประโยชน์ไปเป็นพันๆคนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้คดี The Earth ก็เงียบกริบแล้วยังมีคดีต่างๆซึ่ง ดี เอส ไอ ซ่อนเร้นอยู่แต่ไม่ยอมบอกสักทีว่าทำไปถึงไหนแล้วรวมทั้ง รับคดีบางคดีอย่าจากสอบสวนกลางมา ในข้อกล่าวหาที่สอบสวนกลางกำลังสอบสวนอยู่คือเรื่องของ บางคน เข้าไปโกง บริษัท จี ซี ซึ่งอยู่บริษัทในเครือของปตท. ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม